ขอเชิญร่วมงานมหากุศลอันยิ่งใหญ่ ปิดทองเสมา ยกช่อฟ้าช่อเอก ฉลองอุโบสถสมโภชวัด ณ วัดหลวง ตำบลบางน้ำเชี่ยว อำเภอพรหมบุรี จังหวัดสิงห์บุรี วันที่ 25 ธันวาคม 2559 ทำพิธีพุทธาภิเษกโดยเกจิอาจารย์ หลวงพ่อเมตตา หลวงปู่สุข และหลวงพ่อสนุน เวลา 14 นาฬิกาถึงเวลา 16 นาฬิกา จุดเทียนชัย โดยพระเดชพระคุณ พระธรรมปริยัติโมลี เจ้าคณะภาค 3 วัดบพิตรพิมุข วันที่ 26 ธันวาคม 2559 เวลา 9:19 น.เริ่มเปิดงาน วันที่ 3 มกราคม 2560 เวลา 13 นาฬิกาทำพิธียกช่อฟ้าช่อเอก และพิธียกใบเสมาประจำที่ และในเวลา 15 นาฬิกาจะมีการสวดธรรมจักรและพระคาถาชินบัญชรทุกวัน ชมฟรี มหรสพ ลิเก รำวงย้อนยุค กีฬา และสอยดาวการกุศลทุกคืน 26 ธันวาคม 2559 เชิญชม รำวงย้อนยุค Big Four Music วันที่ 27 ธันวาคม 2559 เชิญชม ลิเกคณะตลกหัวล้านสุขเกษม 28 ธันวาคม 2559 เชิญชม รำวงย้อนยุคหอยสังมิวสิก 29 ธันวาคม 2559 ขอเชิญชม ลิเกคณะ ยอดรักเพ็ญรุ่ง สิงห์แสวงชัย 30 ธันวาคม 2559 เชิญชม รำวงย้อนยุค ลูกไทยอ่างทองมิวสิก 31 ธันวาคม 2559 เชิญชม ลิเกคณะอาร์ตสิทธิพร พรวันเพ็ญ 1 มกราคม 2560 เชิญชม รำวงย้อนยุคพรสวรรค์มิวสิก 2 มกราคม 2560 ขอเชิญชม ลิเกคณะสายน้อยเพชรน้ำหนึ่ง และวันที่ 3 มกราคม 2560 เชิญชม รำวงย้อนยุคสุชาติโชว์มิวสิก งานนี้ทางวัดจัดเองมีโรงทานทุกวัน จึงขอเชิญพุทธศาสนิกชน ร่วมงานมหากุศลอันยิ่งใหญ่ ติดต่อจองร้านค้าได้ตั้งแต่วันที่ 1 ธันวาคม 2559 ได้ที่คุณภัยรัตน์พงษ์ประภา โทร 087-117-5718 และคุณคำรณศรีสุนทร โทร 089-240-8317 ติดต่องานกีฬาได้ที่บิ๊กสุ โทร 084-882-4480 สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่พระครูวิบูลย์พรหมานุวัตรเจ้าอาวาสวัดหลวง โทร 089-806-8196 ขอเชิญร่วมงานมหากุศลอันยิ่งใหญ่ ปิดทองเสมา ยกช่อฟ้าช่อเอก ฉลองอุโบสถสมโภชวัด ณ วัดหลวง ตำบลบางน้ำเชี่ยว อำเภอพรหมบุรี จังหวัดสิงห์บุรี วันที่ 25 ธันวาคม 2559 ทำพิธีพุทธาภิเษกโดยเกจิอาจารย์ หลวงพ่อเมตตา หลวงปู่สุข และหลวงพ่อสนุน เวลา 14 นาฬิกาถึงเวลา 16 นาฬิกา จุดเทียนชัย โดยพระเดชพระคุณ พระธรรมปริยัติโมลี เจ้าคณะภาค 3 วัดบพิตรพิมุข วันที่ 26 ธันวาคม 2559 เวลา 9:19 น.เริ่มเปิดงาน วันที่ 3 มกราคม 2560 เวลา 13 นาฬิกาทำพิธียกช่อฟ้าช่อเอก และพิธียกใบเสมาประจำที่ และในเวลา 15 นาฬิกาจะมีการสวดธรรมจักรและพระคาถาชินบัญชรทุกวัน ชมฟรี มหรสพ ลิเก รำวงย้อนยุค กีฬา และสอยดาวการกุศลทุกคืน 26 ธันวาคม 2559 เชิญชม รำวงย้อนยุค Big Four Music วันที่ 27 ธันวาคม 2559 เชิญชม ลิเกคณะตลกหัวล้านสุขเกษม 28 ธันวาคม 2559 เชิญชม รำวงย้อนยุคหอยสังมิวสิก 29 ธันวาคม 2559 ขอเชิญชม ลิเกคณะ ยอดรักเพ็ญรุ่ง สิงห์แสวงชัย 30 ธันวาคม 2559 เชิญชม รำวงย้อนยุค ลูกไทยอ่างทองมิวสิก 31 ธันวาคม 2559 เชิญชม ลิเกคณะอาร์ตสิทธิพร พรวันเพ็ญ 1 มกราคม 2560 เชิญชม รำวงย้อนยุคพรสวรรค์มิวสิก 2 มกราคม 2560 ขอเชิญชม ลิเกคณะสายน้อยเพชรน้ำหนึ่ง และวันที่ 3 มกราคม 2560 เชิญชม รำวงย้อนยุคสุชาติโชว์มิวสิก งานนี้ทางวัดจัดเอง มีโรงทานทุกวัน จึงขอเชิญพุทธศาสนิกชน ร่วมงานมหากุศลอันยิ่งใหญ่ ติดต่อจองร้านค้าได้ตั้งแต่วันที่ 1 ธันวาคม 2559 ได้ที่คุณไพรัตน์พงษ์ประภา โทร 087-117-5718 และคุณคำรณศรีสุนทร โทร 089-240-8317 ติดต่องานกีฬาได้ที่บิ๊กสุ โทร 084-882-4480 สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่พระครูวิบูลย์พรหมานุวัตรเจ้าอาวาสวัดหลวง โทร 089-806-8196